วันนี้อยู่กับมือถือราคาไม่แพงนะครับ ได้มาจากงาน Mobile Expo ราคาแค่ 999 บาทนะ โอ้โห มันถูกมากเลย แล้วลองไปเล่นหน้าร้านก็ไม่แย่กับ TCL 501 นะครับ ก็จริงๆ ไม่ใช่รุ่นใหม่อะเปิดตัวมาประมาณแบบปีนึงแล้วมั้งนะครับ ก็เป็นมือถือ Android ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณแบบพันกว่าบาทนะครับสำหรับราคาปกตินั่นเองนะครับ ก็เนี่ยอย่างที่บอกคือเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ผมก็เลยแกะกล่องไปเลยแล้วกันนะ รุ่นนี้เนี่ยจริงๆก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ คือซื้อมาเป็นแบบเครื่องสำรอง ซื้อมาปล่อย hotspot ปล่อย Wi-Fi หรือใช้ให้เด็กใช้ให้ผู้สูงวัยใช้อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ คือมันไม่ได้ใช้อะไรเยอะแล้วนะครับแต่ก็สามารถลงแอปพลิเคชันเสริม ใส่ซิมการ์ดรองรับ 4G โทรออกได้ตามปกติเลยนะครับเนี่ยแกะกล่องมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ด้านในดังนี้ เปิดมาก็จะเจอกับตัวเครื่องด้านในนะครับ อันนี้คือเครื่องมือหนึ่งจริงๆ เพราะว่า ราคาค่อนข้างจะดีมากนะครับ สงสัยว่าจะเป็นมือสองหรือเปล่า สรุปไม่ใช่นะครับ เป็นเครื่องใหม่ 100% จริงๆนะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมต่างๆ ด้านในนะครับเราเปิดมาเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเจอกับแบตเตอรี่ นี่รุ่นนี้แบตเตอรี่ถอดได้นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทย เคส TPU เขาก็แถมให้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็มีฝาหลังนะครับเนี่ยแล้วก็มีสาย USB Type C นะครับ แน่นอนว่าเขาแถมหัวชาร์จด้วย 10 วัตต์นั่นเองนะครับ มีมอกต่างๆ ถูกต้องทุกอย่างนะ อันเนี้ยไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ มือถือราคาแค่พันเดียว ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเลยนะ เออดีนะครับ เขาก็แถมอะไรมาให้เยอะดี อ่ะ เรามาดูแบตเตอรี่กันเลยนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่รุ่นนี้มันเป็นแบบ Hot Swap ได้นะครับ คล้ายคลึงกับมือถือปุ่มกดหรือปุ่มมือถือโนเกียประมาณนั้นนะครับ ความจุอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมนั่นเองนะครับ ก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็น่าจะเพียงพอการใช้งานทั่วไปแหละ เพราะเราไม่ได้ซื้อมาพวกเล่นเกมอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมี ช่องใส่ซิมอะไรต่างๆ อยู่ด้านในนะครับ ก็คือรองรับ 2 ซิมการ์ดนะครับ สามารถถอด Hot Swap แบตเตอรี่ได้อย่างที่เห็นก็คือ เราสามารถซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ เช่นเดียวกับฝาหลังนะครับ แล้วก็ สามารถ ใส่ซิมการ์ดได้ด้วยนะครับ 2 ช่องนี้เป็นไมโครซิมปกติเลยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบรุ่นเก่าเลย และสามารถเพิ่ม micro SD ได้สูงสุดถึง1เทราไบต์ด้วยกันนะครับเนี่ยทำอะไรเสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ ซึ่งฝาหลังเราก็ซื้อแยกได้กรณีที่ ตกกระแทกพังนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งอัน เปลี่ยนแค่ฝาหลังอย่างเดียวนะ body ขนาดพกพาไม่ยากนะครับด้วยขนาดหน้าจอเพียง 6 นิ้วเท่านั้นนะครับ ตัวเครื่องก็สามารถพกพาง่ายใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋าถือนะครับ จับถือใช้งานง่ายในมือเดียวนั่นเองนะครับ ตัว body ก็น้ำหนักเบาด้วยนะครับ มีพอร์ต USB Type C ครบเลยนะครับ รวมถึงหูฟัง 3.5 ก็ใช้งานอุปกรณ์เสริมต่างๆ ร่วมกับมือถืออื่นๆได้เลยนะครับ พร้อมกล้องหลักความละเอียด 5 ล้านพิกเซลแบบ Fixed Focus นั่นเอง รุ่นนี้มากับหน้าจอขนาด 6 นิ้วนะครับ ก็เป็นจอที่เรียกว่าเฮ้ยมันก็ดูดีนะครับ ในเรื่องของสีสันเอ่ยเรื่องของความละเอียดเอ่ยนะครับ คือมันไม่ใช่จอแบบเกรดแบบต่ำๆที่คือสีมันซีดๆอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ตัวเนี้ยเฮ้ยการแสดงผลมันก็ ดูแบบมีสีสันมีแบบชีวิตชีวาอะไรหน่อยนะครับ ก็เป็นจอ TCL นะครับ ก็เป็นเจ้าที่ผลิตหน้าจอใช้เองอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถปรับอะไรได้นะครับ สามารถปรับตัวไซส์ได้เนี่ย จะเห็นว่าตัวหนังสือตัวอักษรต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับ ก็คือเหมาะกับให้ ผู้สูงวัยอะไรอย่างเงี้ยใช้นะครับ แล้วก็ สามารถตั้งค่าตัว อักษรที่หนาขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ เอ้ย ก็ดีนะ แล้วก็เรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ถือว่าน่าจะครบครันในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือมากับ Android 14 นะครับ ซึ่งเป็น Android Go Version ซึ่ง การกินทรัพยากรต่างๆ ก็จะใช้ พวก RAM หรือ CPU ต่างๆ น้อยกว่าปกตินั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีเราสามารถลงผ่าน Play Store ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีพวกแอปอะไรต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะนะ แล้วที่คนถามเยอะนะ ก็คือธนาคารลงได้ไหมนะครับนี่ ผม search ให้ดูเลย โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับที่มีคนละครึ่ง plus นะครับที่เราต้องใช้ผ่านเป๋าตังนะครับ เป๋าตังเนี่ยถ้ามันใช้ไม่ได้มันจะขึ้นว่ามันลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าแอปธนาคารไทยเนี่ยค่อนข้าง strict พอสมควรเลย แต่นี้ก็สามารถลงได้ตามปกตินะครับ หรือเราจะ search เป็นแบบ ธนาคาร เนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะครับ K-Bank เอยกรุงไทย SCB แบงก์กรุงเทพนะครับ GSB ออมสินนะครับ True Money สามารถใช้งานได้ปกติ แอปช้อปปิ้งนะครับ บ้านส้ม บ้านชมพู TikTok ใช้งานได้ปกติเลยครับ ก็ ในเรื่องของแอปเนี่ย พื้นฐานต่างๆ สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ จะเป็นพวก Google Service อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ จะเป็น Map เป็น YouTube นะครับ ที่เราสามารถ ดู YouTube ดูบอลดูอะไรอย่างนี้ได้นะครับ รุ่นนี้รองรับ 4G ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็รองรับ Voice on LTE ด้วยนะ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ครบเลย จะเป็น 5G นะครับ เป็น Wi-Fi 5G นะ ไม่ใช่ 5G นะครับ เป็นแบบ 5 GHz นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถปล่อย Hotspot ได้อันนี้สำคัญครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อมือถือราคาถูกๆมาเพื่อปล่อย Wi-Fi โดยเฉพาะนะครับ ถึงบอกว่าเป็นตัวปล่อย Wi-Fi ที่สามารถลงแอปแล้วก็โทรได้นั่นเองนะครับ เนี่ยจะปล่อยได้ทั้ง USB ปล่อยได้ทั้ง Bluetooth แล้วก็ตัว Wireless ปกติเลยนะครับ ก็เป็น ฟีเจอร์ที่น่าสนใจ แล้วก็มีพวก Quick Share ต่างๆ ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็มีพวก gesture มวลพื้นฐานเลยนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ เพราะมันเป็นมือถือแบบ basic จริงๆ นั่นเองนะครับ ส่วน storage เนี่ยก็ให้มาที่ 32 กิกนะครับ ก็ผมว่ามันน้อยแหละ แต่เราสามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะครับ สูงสุดที่1 TB นั่นเอง แต่อันนี้อย่าไปซีเรียสมาก เพราะมันคือมือถือราคาแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เรื่องของการลงแอปเอยเรื่องของการเล่นเกมเอยอาจจะไม่ได้ถูกโฟกัสมากนะครับ ล่าสุดเนี่ยได้ Security Patch นะครับ เห็นว่าเนี่ยเปิดเครื่องมาก็ได้เป็น Security Patch แล้วนะครับเนี่ยเป็น 7.0 แบตเตอรี่ให้มาแค่ 3,000 นะครับ ชิปใช้ Helio G36 ซึ่งผมว่าดีกว่าพวก US Uni SoC นะครับ Uni SoC มันค่อนข้างอืด แต่ตัวเนี้ย ได้ในเรื่องของชิปตัว Helio เข้ามา ผมว่าเขาทำตัวนี้ดีกว่านะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่วางจำหน่ายมาพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีขายบนออนไลน์อยู่ในราคาประมาณ 1,200 กว่า 1,300 บวกลบประมาณนี้นะครับ กับ TCL 501 นะครับ ก็เป็นมือถือเรียกว่าเป็น Basic Android Phone เลยก็ได้นะครับ ที่สามารถใช้งานทั่วไปได้โอเคนะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันเสริมนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ที่สามารถถอดออกได้อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นในมือถือรุ่นใหม่ๆแล้วด้วยซ้ำนะครับ ในเรื่องของ Body Design ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ คือมันเป็นมือถือขนาดที่สามารถพกพาง่ายใส่กระเป๋าได้นะครับ รวมถึงใส่พวกเก๊ะใส่พวกลิ้นชักอะไรต่างๆได้นะครับ เอาไว้ใช้สำรองได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆที่บอกไปก็คือ สามารถลงผ่าน Play Store รวมถึงพวก Google Service อะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้งานได้เข้าเบราว์เซอร์ได้เล่น YouTube TikTok ได้นะครับ แต่เรื่องความ smooth เรื่องความเร็วอาจจะต้องทำใจเพราะรุ่นนี้แรมแค่2กิกเองนะครับ แล้วก็ storage ให้มา 32 ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ซึ่งต้องเพิ่ม micro SD card นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจผมแปะลิงก์ YouTube Shopping ไว้มุมซ้ายล่างนะครับ สามารถกดเข้าไปซื้อเก็บโค้ดส่วนลดแล้วก็ผ่อนได้เลยนะครับ กับ TCL 501 สวัสดีครับ